ก็ วันนี้นะครับเป็นวันที่สองสำหรับการสอบ เภสัชมอปูรอบที่หนึ่งนะฮะก็คาบแรกครับเช้าเนี่ยครับเป็นของคณิตศาสตร์นะฮะ ก็ ผมก็เชื่อหลายคนก็ทำไม่ได้กันหลายคนก็ทำได้ฮะดวงใครดวงมันนะฮะ ก็ เอาละครับภาคเช้าผมจะขึ้นห้องสอบแล้วก็ ผลจากเมื่อวานนะภาคบ่ายนะฟิสิกส์ก็โหมั่วครึ่งหนึ่งเลยฮะ มั่วครึ่งหนึ่งเลยอย่าเอาผมเป็นแบบอย่างนะครับผมส่วน ในภาคบ่ายส่วนของชีวะนะฮะ มั่วยี่สิบข้อแรกทั้งยี่สิบข้อแรกและยี่สิบข้อหลังนะฮะเพื่อนๆอย่าเอาผมเป็นตัวอย่างนะฮะอ่านหนังสือถ้าตรงไหน ถ้าตรงไหนเก่งไม่ถูกก็ <laughs> ก็ว่านแหเลยครับเอ้ยล้อเล่นครับก็ ข้อสอบก็ออกมาเป็นแนวโน้มเดียวกับแนวเอ็นเก่านะฮะ ก็ นี่มันก็ได้เวลาขึ้นห้องสอบแล้วนะครับผม เอาล่ะครับ วันนี้นะฮะก็เสร็จสิ้นสำหรับการสอบเนี่ยเภสัชมอบูนะพบกันใหม่นะ โอ้อย่าเพิ่งพบกันใหม่ดิยังไม่จบเลย ก็ อำเภอเมืองชลบุรีอยู่นี่ นะ ซึ่งชนหญิง นะฮะกับอำเภอเมืองอยู่ใกล้กันเหมือนที่โรงเรียนผมเลยซึ่งโรงเรียนผมนะชื่อ Rayongwit นะผมกับอำเภอเมืองก็อยู่ติดกันเหมือนกัน นะฮะ วันนี้นะครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจการสอบ ตรง เข้ามหาวิทยาลัยในคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาก็ได้เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ พบกันใหม่นะแพทย์พบกันใหม่กับแพทย์จุฬานะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ฟัดโลดา
เดี๋ยวนี้เป็นข้อสอบเก่าหมดเลยนะ
เหรองั้นเราก็
ครับ
ข้อสอบที่เอามาส่วนใหญ่เป็นเอ็นเก่า นะ
เราไปไปไปซีล็อกข้อสอบเอ็นเก่ามาได้ไหม
คือ ครับก็ในเน็ตมีเยอะแยะไปครับ
เออ
เออ
ใช่ในแนะนำให้ซื้อหนังสือเลยเล่มเดียวจบสิบห้าพศ
อือหือเก่งเก่งแล้วก็อือหือ
เอ่อ คือ หนังสืออะ
โอ้เงียบๆเดี๋ยวแม่โมโห
หนังสือซื้อมากก็ไม่ดี
ใช่
มันเปลืองตังค์
ใช่ เออ เต้ช่วยด่าที เชื่อไหม แม่หมดกับหนังสืออูเป็นหมื่นๆแล้วนะ แล้วเขาก็ชอบเอาไปโรงเรียนแล้วก็หาย
อ๋อ
แล้วก็แอบไม่บอก
ครับ
นะ แล้วก็ซื้อใหม่ ซื้อใหม่เอามาเอามาตั้ง พอถึงบ้านจริงๆ วางวางกระเป๋าปุ๊บ เปิดเกม เปิด YouTube เปิดอะไรที่ที่มันรีแลกซ์อ่ะ
พอกันเลย
ครับ
คือมันพอเรามาทีก็อ่ะเปิด